สวัสดีค่ะ พบกับโบและช่อง Kumuang Properties ค่ะ และวันนี้ค่ะบ้านที่โบพาคุณผู้ชมมารับชมนะคะ เขาเป็นบ้านที่อยู่ใกล้เมืองมากๆเลยค่ะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ เขาจะอยู่เขตตำบลแม่เหียะอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่เลยค่ะ การเดินทางจากสนามบินนะคะ สิบห้า นาทีค่ะ แล้วก็ใกล้กับถนนวงแหวนรอบสองนะคะ จากถนนวงแหวนรอบสองเข้ามายังตัวบ้านนะคะ เพียงแค่ หกร้อย เมตรเท่านั้นเองค่ะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านสร้างใหม่เลยค่ะ เป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นนะคะ ฟังก์ชันของเขาค่ะมีถึง สาม ห้องนอน สี่ ห้องน้ำเลยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ในส่วนของการเดินทางบอกได้เลยค่ะว่าสะดวกสบายมากๆนะคะ ใกล้กับห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลแอร์พอร์ตพลาซ่าบิ๊กซีแมคโครนะคะ ตลาดสดเนี่ยนะคะ เดินทางใกล้มากๆเลยค่ะ บ้านของเราค่ะเป็นบ้านสร้างใหม่เลยมาพร้อมกับที่ดิน หกสิบหก ตารางวา พื้นที่ใช้สอย สองร้อยหกสิบ ตารางเมตร ประกอบไปด้วย สาม ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถค่ะ และทางโครงการนะคะ ยัง built-in ห้องครัวนะคะ แล้วก็แถมเครื่องปรับอากาศติดตั้งไว้นะคะ ในห้องนั่งเล่นให้ถึง สอง จุดเลยค่ะคุณผู้ชม ส่วนงาน built-in นะคะ ก็จะมีทั้งห้องครัว ห้องนอนด้วยนะคะ คุณผู้ชม ราคาอยู่ที่ ห้าล้านเก้าแสนบาทค่ะ และวันนี้ค่ะโบจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปชมบ้านตัวอย่างก่อน ซึ่งจะเป็นบ้านเปล่านะคะ บ้านจริงค่ะ ตอนนี้อยู่ในระหว่างการก่อสร้างใช้ระยะเวลาเพียงแค่ หนึ่ง เดือนนิดนึงนะคะ เดือนกว่าๆก็จะเสร็จพร้อมเข้าอยู่เลยค่ะ ในส่วนของตัวบ้านจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวตามโบไปรับชมกันได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นทางเข้านะคะ ซึ่งบ้านของเราเป็นบ้านนอกโครงการค่ะ ไม่มีค่าส่วนกลางนะคะ คุณลูกบ้านนะคะ จ่ายเพียงแค่ค่าเก็บขยะนะคะ เท่านั้นเอง แล้วก็ในส่วนของถนนบ้านนะคะ ถนนทางเข้าบ้านค่ะ กว้างนะคะถึง แปด เมตรเลยค่ะ คุณผู้ชม รถสวนกันได้สบายค่ะ บ้านหลังนี้ค่ะ เขามีที่ดิน หกสิบ ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอย สองร้อยหกสิบ ตารางเมตรนะคะ คุณผู้ชม ตรงนี้นะคะจะเป็นทางเข้าหลัก ซึ่งกำแพงของตัวบ้านนะคะ สูง สอง เมตรกว่าเลยค่ะ สูงมากเลยนะคะ แล้วก็ในตัวบ้านเนี่ยเราเวลาเราอยู่ข้างในเนี่ยก็จะรู้สึกเป็นส่วนตัวนะคะ เป็น private แล้วก็ตรงหน้าบ้านนี้นะคะ จะมีประตูทางเข้าเล็กด้วยค่ะ เผื่อไว้เราจะใช้แบบทางนี้ก็ได้ ถ้าเราไม่ได้แบบต้องเปิดโรงจอดรถนะคะ แล้วก็มีกระดิ่งหน้าบ้านให้นะคะ ส่วนประตูของโรงจอดรถค่ะ เป็นประตูโครงเหล็กสีดำหนาแน่นเลยค่ะ คุณผู้ชม ตรงนี้นะคะอนาคตข้างหน้าคุณผู้ชมก็สามารถที่จะติดตั้งประตูรีโมทอัตโนมัติได้ค่ะ เข้ามายังในส่วนของพื้นที่โรงจอดรถนะคะ จะปูด้วยกระเบื้องหยาบนะคะ คุณผู้ชม ตรงนี้ก็จะไม่รื่น สามารถรองรับรถยนต์นะคะ ได้สองคันสบายๆเลย แล้วหลังคาโรงจอดรถเนี่ยเป็นหลังคาโครงเหล็กนะคะ หนาแน่น แล้วก็มีเมทัลชีทแล้วก็สายฝ้ากันความร้อนให้ด้วยค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็ตรงด้านนี้ค่ะ ก็ยังมีพื้นที่สวนสีเขียว ซึ่งตอนนี้เราปูสนามหญ้าไว้ให้ คุณผู้ชมก็สามารถที่จะปลูกปรับแต่งเพิ่มเติมนะคะ ปลูกต้นไม้สวยๆงามๆที่เราชื่นชอบนะคะ ด้านนี้ค่ะเข้ามานะคะ ก็จะเป็น step ทางเข้าบ้านค่ะ คุณผู้ชม step ทางเข้ามีอยู่สอง step นะคะ ขึ้นมาตรงเฉลียงหน้าบ้านก็ยังมีพื้นที่ที่เราสามารถที่จะต่อเติมเพิ่มเติมได้ทำเป็นในส่วนของตู้ใส่รองเท้าได้ หรือเราจะก่อเป็นพื้นที่ที่ว่าเราสามารถที่จะนั่งตรงนี้ก็ได้ค่ะ คุณผู้ชม โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันค่ะ เข้ามายังในส่วนของตัวบ้านแล้วนะคะ บ้านของเรานะคะ เวลาเข้ามานี่จะรู้สึกดูโปร่งสบายตามากเลย ซึ่งพื้นที่โถงรับแขกของเขานะคะ ตกแต่งเป็น double volume ค่ะจากพื้นจนถึงเพดานนะคะ สูงถึงเกือบ แปด เมตรเลยค่ะ คุณผู้ชม ซึ่งตรงนี้นะคะเป็นพื้นที่ที่เป็นเอาสามารถที่จะเป็นโซนห้องนั่งเล่นนะคะ อีกโซนหนึ่งฝั่งนี้เราสามารถที่จะวางเซตโซฟานะคะ แล้วก็ฝั่งด้านนั้นก็จะเป็นแบบเคาน์เตอร์ทีวีนะคะ ติดตั้งทีวีไว้ด้านนี้ได้ แล้วก็ตรงพื้นที่ตรงนี้นะคะ ก็จะมีกระจกนะคะ เป็นหน้าต่างที่มีช่องแสงเข้าถึงได้ดีเลยค่ะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ การตกแต่งของเขาทั้งชั้นบนและชั้นล่างนะคะ ก็จะมีกระจกช่องแสงเนี่ยรอบบ้านเลยค่ะ คุณผู้ชม ในส่วนของพื้นที่ถัดมานะคะ อยู่ตรงด้านนี้ค่ะ ก็จะติดตั้งนะคะ เครื่องปรับอากาศสี่ทิศทางนะคะ ของฮิตาชิไว้ให้ค่ะ คุณผู้ชมแล้วก็ถัดมาค่ะ คุณผู้ชม โซนนี้ค่ะก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ คุณผู้ชมก็สามารถที่จะดัดแปลงเป็นโซนห้องรับประทานอาหารได้ค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ ก็ติดตั้งเครื่องปรับอากาศไว้ให้เป็นแบบระบบฝังเช่นกันค่ะ เป็นของแบรนด์ฮิตาชินะคะ ซึ่งบ้านของเรานะคะ ก็ติดตั้งผ้าม่านให้ทั้งหลังด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าม่านโปร่งแสงนะคะ แล้วก็ผ้าม่านกัน ยู วี นะคะ ซึ่งสีของทางบ้านนะคะ ก็จะเป็นสีขาว พื้นกระเบื้องของเขาก็เป็นสีขาวดูแล้วเข้ากันมากเลยค่ะ ถัดมาค่ะ จากห้องโซนนี้นะคะ ที่ จะเป็นห้องนั่งเล่นหรือห้องรับประทานอาหารนะคะ เดินมาทางด้านนี้ก็จะเป็นโซนห้องครัวค่ะ ซึ่งห้องครัวของเขานะคะ ก็ติดตั้งตัวเคาน์เตอร์ครัวไว้ให้เรียบร้อยเลย ตัวของเคาน์เตอร์ครัวนะคะ top ของเขาก็จะเป็น top หินสีดำค่ะ ตัวเคาน์เตอร์หรือชั้นเก็บของนี่นะคะ ก็จะเป็นไม้แบบ built-in สวยเลย ด้านบนก็ยังมีติดตั้งไว้ให้ ค่อนข้างที่จะ full function เลยค่ะคุณผู้ชม มีซิงค์ล้างจานนะคะ แล้วก็มีเตาแก๊สไว้ให้สองหัวนะคะ ถัดเข้ามาค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นโซนซักล้างค่ะคุณผู้ชม ตรงนี้นะคะเราก็ยังมีพื้นที่ที่เราจะสามารถตากผ้านะคะ แล้วก็ด้านนี้ค่ะต้องขออภัยทีพอดีตอนนี้ช่างเขากำลังมาเก็บงานนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนวางเครื่องซักผ้าได้ค่ะคุณผู้ชมส่วนของพื้นที่ด้านข้างตรงนี้นะคะ เราก็ยังมีพื้นที่สีเขียวไว้ให้ด้วยค่ะ เราสามารถที่จะปลูกผักสวนครัวมุมนี้ได้ค่ะ มีก๊อกสนามให้ตรงนี้เผื่อเราจะเสียบสายยางนะคะรดน้ำต้นไม้ค่ะคุณผู้ชม โอเคค่ะ เดี๋ยวเรากลับเข้าไปยังตัวบ้านกันค่ะ ค่ะเดินออกยังโซนห้องรับประทานอาหารนะคะ มายังด้านนี้ค่ะ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นพื้นที่ของห้องเก็บของนะคะ ซึ่งห้องเก็บของของเขาจะอยู่ใต้บันไดนะคะ พื้นที่ตรงนี้ก็มีที่เก็บของไว้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็บ้านหลังนี้นะคะดีอย่างหนึ่งนะคะรองรับเผื่อว่ามีผู้สูงอายุนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะที่ท่านไม่อยากขึ้นบันไดนะคะ ก็มีห้องนอนชั้นล่างรองรับไว้ให้นะคะ คุณผู้ชมด้านนี้เลย ซึ่งห้องนอนของบ้านหลังนี้นะคะ ทุกห้องนอนเขาจะมีห้องน้ำในตัวทุกห้องเลยค่ะ ห้องนี้นะคะก็มีกระจกช่องแสงนะคะ เข้าถึงได้ดีเลยนะคะ ติดตั้งผ้าม่านทั้งผ้าม่านโปร่งนะคะ แล้วก็ผ้าม่านกัน ยู วี ไว้ให้ค่ะ คุณผู้ชม ส่วนด้านนี้นะคะที่โบยืนอยู่นี่ก็สามารถที่จะทำเป็นโซนตู้เสื้อผ้า built-in ได้ค่ะ โซนแต่งตัวแล้วก็โต๊ะเครื่องแป้ง built-in ตรงนี้เพิ่มเติมได้ ห้องน้ำของเขาจะอยู่ด้านนี้ค่ะ ห้องน้ำห้องนี้นะคะ เขาก็จะมีแบ่งโซนอาบน้ำนะคะ กั้นไว้ให้มีทั้ง shower rain แล้วก็ฝักบัวอาบน้ำนะคะ ส่วนสุขภัณฑ์ของห้องนี้นะคะ เขาจะใช้ของแบรนด์คอตโต้ค่ะ ค่ะเดินออกจากห้องนอนตรงนี้นะคะ มายังด้านนี้ค่ะ ก็จะเป็นโซนห้องน้ำของห้องรับแขกนะคะ ซึ่งห้องน้ำห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบ powder room ค่ะ ไม่มีโซนอาบน้ำนะคะ สุขภัณฑ์นะคะ ก็ใช้เป็นของแบรนด์คอตโต้ค่ะชมชั้นล่างกันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมในส่วนของชั้นสองกัน ซึ่งทางขึ้นบันไดทางนี้นะคะ ในส่วนของโครงสร้างบันไดนะคะ เขาจะเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กค่ะคุณผู้ชม แล้วก็พื้นบันไดนะคะ จะเป็นพื้นลามิเนตค่ะ ลายไม้ เราจับบันไดก็จะเป็นไม้จริงนะคะ เป็นไม้หน้าแข็งค่ะ แล้วก็มีโครงเหล็กเสริมนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปกันเลยค่ะ ส่วนชั้นสองนะคะ ฟังก์ชันของเขาค่ะจะมีสองห้องนอนสองห้องน้ำค่ะคุณผู้ชม ด้านนี้นะคะก็จะเป็นหนึ่งห้องนอนแรกนะคะ ที่เราขึ้นบันไดมาก็จะมาเจอห้องนี้ค่ะ ซึ่งห้องนอนห้องนี้นะคะ เขาก็จะมีพื้นที่เนี่ยอยู่ความกว้างอยู่ที่สี่เมตรนะคะ ลึกนะคะยาวเจ็ดเมตรได้เลยค่ะคุณผู้ชม ซึ่งพื้นที่ตรงนี้นะคะ ห้องนอนห้องนี้ก็ถือแทบจะเป็นห้อง Master Bedroom ได้เลย แต่ยังไม่ใช่ห้อง Master Bedroom นะคะคุณผู้ชม พื้นที่ตรงนี้ค่ะก็สามารถที่จะวางเตียงหรือเฟอร์นิเจอร์ได้เพิ่มเติม ส่วนด้าน ผนังตรงนี้นะคะก็เป็นพื้นที่ที่เราจะสามารถทำเป็นชั้นวางทีวี ติดตั้งทีวีทางด้านนี้ค่ะ ถัดมาค่ะโซนด้านนี้ค่ะ ก็จะเป็นพื้นที่ของโซนห้องแต่งตัว เราสามารถ built-in ตามสไตล์ของเราได้เลยค่ะ ตู้เสื้อผ้าสวยๆ แล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งด้านนี้ได้ค่ะ ห้องน้ำของห้องนี้ก็จะอยู่ทางด้านนี้ค่ะ ห้องน้ำของห้องนี้นะคะ สุขภัณฑ์นะคะ แล้วก็อ่างล้างหน้าของเขาค่ะ จะใช้ของแบรนด์คอตโต้ค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ตรงพื้นห้องน้ำของเขาจะเป็นพื้นกระเบื้องนะคะ ลายหยาบซึ่งก็ safety ค่ะไม่ลื่นนะคะ ส่วนด้านนี้เป็นโซนอาบน้ำค่ะ ก็ติดทั้ง shower rain แล้วก็ฝักบัวอาบน้ำไว้ให้เลยค่ะ ถัดมาค่ะก็จะเดินไปอีกหนึ่งห้องนอนสุดท้ายนะคะของชั้นบน ซึ่งพื้นที่ตรงนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของตัวบ้านเลย ซึ่งบ้านตรงของเรานะคะ ก็จะตกแต่งด้วย double volume นะคะ เพดานฝ้าสูงนะคะ พื้นที่ตรงนี้ตรงทางเดิน เราก็จะสามารถมองเห็นด้านล่างได้ค่ะ ซึ่งคนที่อยู่ชั้นบนก็สามารถมี connect กับคนที่อยู่ชั้นล่างได้ค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะเราก็ติดตั้งโคมไฟ chandelier แบบสไตล์โมเดิร์นสวยเลยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ทางด้านนี้นะคะก็จะมีระเบียงหน้าบ้านนะคะ ให้เห็นวิวนะคะ พื้นที่เห็นแบบภูเขาด้วยค่ะคุณผู้ชม ยืนตรงนี้นะคะ เห็นยอดภูเขาปิ่มๆดอยสุเทพอยู่ด้านโน้นเลยค่ะ มีพื้นที่ตรงเฉลียงตรงระเบียงตรงนี้นะคะ ก็สามารถที่จะวางโต๊ะกาแฟเล็กๆนะคะ เอาไว้พักผ่อนตรงนี้เพิ่มเติมได้ค่ะ แล้วก็ห้องนอน master จะอยู่ทางด้านนี้เลยค่ะ นี่เลยห้องนอน master ของเขานะคะ ซึ่งจะอยู่ด้านหลังบ้านนะคะ มุมนี้ค่ะมีพื้นที่นะคะที่จะใส่เตียงไซส์ใหญ่ได้เลย หก ฟุต แล้วก็ตกแต่งได้ครบฟังก์ชันเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ด้านนี้ค่ะก็ยังมีระเบียงนะคะ ออกไปยังด้านนอกได้เห็นบรรยากาศค่ะคุณผู้ชม ซึ่งห้อง master bedroom ห้องนี้เขาก็จะมีระเบียงนะคะ นี่เลยเราก็จะเห็นพื้นที่สวนด้านข้างนะคะ ส่วนด้านหลังนี่บ้านของเราก็จะเป็นติดกับที่ดินเปล่านะคะ คุณผู้ชม เราก็จะได้เห็นวิวสีเขียวต้นไม้สีเขียวอยู่ ถัดเข้ามาข้างในค่ะ ห้องนอน master นะคะ ห้องนี้เขาก็ได้กั้นโซนห้องแต่งตัวไว้ให้ค่ะ คุณผู้ชมอยู่ด้านนี้เลยค่ะ ซึ่งห้องแต่งตัวห้องนี้นะคะ เราสามารถที่จะ built-in เพิ่มเติมได้แบบจุใจเลยค่ะ คุณผู้ชม พื้นที่ด้านนี้นะคะ ก็จะมีกระจกช่องแสงนะคะ ให้เราได้เห็นเงาต้นไม้นะคะ อยู่ด้านหลังบ้านเราค่ะ ดูแล้วร่มรื่นเลยค่ะ แล้วก็ห้องน้ำ master นะคะ อยู่ทางด้านนี้เลย ห้องน้ำ master นะคะ ก็จะพิเศษตรงที่ห้องนี้นะคะ เขาจะมีอ่างอาบน้ำไว้ให้ด้วยค่ะ ซึ่งอ่างอาบน้ำห้องนี้ก็จะใช้ของแบรนด์คอตโต้ค่ะ อ่างล้างหน้าอยู่ทางด้านนี้นะคะ เดี๋ยวกระจกจะติดตามมาเร็วๆนี้ค่ะ คุณผู้ชม ส่วนพื้นที่ของโซนล้างตัวอาบน้ำนะคะ ก็มีตรงนี้ค่ะ ซึ่งจะติดตั้งทั้ง shower rain ฝักบัวอาบน้ำไว้ให้พื้นที่ตรงนี้นะคะ ก็ค่อนข้างกว้างเลยนะคะ ก็เวลาเราอาบน้ำคนตัวใหญ่ๆก็ไม่แออัด สุขภัณฑ์ของห้องนี้ก็เป็นของแบรนด์คอตโต้เช่นกันค่ะคุณผู้ชม และเราก็ชมบ้านกันจนจบแล้วนะคะ หากคุณผู้ชมค่ะสนใจที่จะนัดชมบ้านหลังนี้นะคะ โทรหาโบโดยตรงได้เลยค่ะ เบอร์ติดต่อด้านล่างนี้นะคะ แล้วก็ add ไลน์มาคุยกับเราก็ได้ค่ะ วันนี้นะคะก็ขอฝากคุณผู้ชมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โบและทีมงานทุกๆคนด้วยค่ะ และหากเจ้าของท่านไหนนะคะ ที่อยากจะให้เราไปรีวิวนะคะ ก็ติดต่อโทรหาเราได้เลยค่ะ วันนี้ลาก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ